ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะอกหักกระทันหันคือราศี ราศี
งั้นแสดงว่าจะต้องมีคนเสียใจใช่ไหมคะ
มีคนเสียใจครับ กุมครับ ไอ้พระเอกมันหัวเราะถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อกหักโดยไม่รู้ตัวเนี่ยนะครับมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นกับ หลายราศีราศีตุลก็มีสิทธิ์มีโอกาสเกิดราศีพฤษภก็มีสิทธิ์มีโอกาสเกิดแต่แผ่วเบาแต่ที่ชัดเจนเลยเนี่ยราศีกุมครับราศีกุมเป็นราศีแปลกๆนะครับบุคคลที่เกิดในราศีกุมมักจะศีรษะเติกมีนิสัยอารมณ์จิตวิญญาณพฤติกรรมแปลกๆครับเป็นคนคาดเดาได้ยาก และเป็นคนที่มีความแปลกในการที่จะมีความรักผมเห็นหลายคนครับตอนจะรักรักแทบตายพอระยะเวลาหนึ่งนั้นเหมือนหมดโปรโมชั่นเหมือนอยู่กันคนละโลกเลยและที่สำคัญคือในขณะนี้เนี่ย ดาวปัตตนิคือดาวตัวแทนคนรักของชาวราศีกุมเนี่ยโคจรเป็นประหมดแรงอ่อนกำลัง ไม่มีความหมายดาวศุกร์ก็โคจรจรเป็นวินาศแก่ดวงชะตาของชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเรื่องของความรักเรื่องของความสุขในความรักหรือการลงเอยในความรักเนี่ย มีเกณฑ์ผิดปกติมีเกณฑ์ที่จะเกิดปรากฏการณ์บางอย่างบางประการในช่วงนี้ช่วงนี้ก็แปลว่าระยะเวลาประมาณมกราคมปลายๆเข้ากุมภาพันธ์ต่อมีนาคมนิดๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมคงต้องทำใจเข้าใจ หรือหันมาใส่ใจดูแลคนรักของคุณครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ในช่วงนี้ เกณฑ์ดวงชะตาอกหักกระทันหัน แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ครับผม ค่ะ
อ๋อยังหรอก
ดูดูหน้าตาคุณสองคนกรุ้มกริ่มมากเลยนะฮะ
มีผมไม่เท่าไหร่ครับผม นี่
พี่บอม
คุณชายครับผม
พี่บอมหัวเราะท้องแข็งเลย
ทำไมพี่ปอมหัวเราะผมมา
มีความสุขเลยอ่ะแบบ
เออ
อย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
เออนี่ก็ชอบผู้หญิงเยอะสเปคเป็นไง
ครับผม อ๋อไม่ไม่ผมคิดว่า
ทำไมใจมัน
สเปคของพี่อู๊ดนะคะต้องตัวสูงกว่าพี่อู๊ดหนึ่งเท่าตัว
คนที่พี่อุ๊ดชอบต้องสูงกว่าพี่อุ๊ดเสมอเหรอ
จริงๆแล้วผมไม่มีสเปคคือใครก็ได้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
คือแบบถ้าเห็นแล้วมันใช่เนี่ยมันใช่ตั้งแต่เดินมาแล้วแล้วเราก็จะชอบเลย โดยที่
ถ้าเขาไม่ชอบเราล่ะ
ก็นี่ไงถือว่าเราก็ถือว่าอกหัก
อ๋อ
อ๋อเหมือนพี่พี่รู้สึกว่าโอ้ยชอบคนนี้เลยอ่ะ
ชอบก็คือรักเลย
เออแล้วเกิดแล้วพอพอพอรู้สึกว่าอ้าวไปคุยคุยอ้าวมีแฟนแล้วอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ อกหักเลย
อ้าวอกหักเลย
อกหักเลยถือว่าอกหักเลย
โอ้ตายแล้วสงสาร
โอ้ยอย่างนี้อกหักมาเป็นหมื่นเลยเนี่ย
โอ้ยเป็นล้าน
เอาเหรอ
แล้วเวลาอกหักแล้วเป็นไงเรามีวิธีบอกกับตัวเองยังไงหรือว่าล้มป่วยไปเลย
อกหัก ทำไง
ทุกอย่างเป็นลิขิตสวรรค์
เวลาเราผ่านเรื่องราวเรื่องราวแต่ละเรื่องที่มันไปทำให้เราผิดหวังเนี่ยเราบอกตัวเองว่ายังไง
ทุกอย่างเป็นลิขิต
ครับ
จ้ะจ้ะ
มันมันมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง
อื
เรา
อืม
ม
เราใช้คำว่าเปลี่ยนวิธีคิดดีกว่า
อืม
อย่างสมมติว่าเราคบกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าเราไม่อยากจะมีลูกเลย
อืม
แต่ว่าเราดันมีลูกขึ้นมาเงี้ย
อืม
แทนที่เราจะเฮ้ย ทำไมต้องมีทั้ง
ทำไมก็ต้องมีเออ
เราก็เปลี่ยนวิธีคิดว่าเฮ้ยเราจะเลี้ยงเขายังไงดี
อ๋
เราจะแบบ
เออ
อ
เฮ้ยเราจะหยุดลดละเลิกอะไรแถวแถวนี้ดีไหม
เออเออ
เออเออ
เพื่อจะได้แบบนี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดอะไรอย่างนี้
เออเอ้ยชอบจังเลยพี่อู๊ดอาจารย์ลักษณ์ฝากวัตถุมงคลเกี่ยวกับเรื่องความรักมาให้ชาวราศีกุม
เออ เหรียญพระตรีมูรตินะครับผมรุ่นสร้างโบสถ์วัดบัวขวัญนั่นเองนะครับความรักนั่นเองนะครับผมเหรียญเทวดาพระศุกร์นะครับสถาบันพยากรศาสตร์นะครับ
ค่ะเรื่องราวความรัก ค่ะ อือหือ
เทพแห่งความสุขความสวยงามสมบูรณ์ชีวิตจะได้มีความสุขสมหวังมอบให้กับพี่อู๊ดคร
ขอบคุณครับ
อืมั
บ
ขอให้พี่มีความสุขในเรื่องของความรักสมหวังในเรื่องของความรักข้อนี้ตอบถูกเพิ่มมาอีกสามคนน้องแยม
ครับผม ขอให้ทุกคนมีความรัก
ครับพี่จิ๊ก
น้องจิ๊ก แล้วก็น้องบอมค่ะ
ครับผม
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงนะคะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง ค่ะมีจับธงทั้งหมดกี่คนไหนยกมือซิ
คุณแจ๊ดคุณโบ้คุณบอมคุณแยม
น้องแยม
คุณจิ๊กแล้วก็น้องบอสนะครับ
น้องบอสเออเอางี้
พร้อม
ไหนใครมาใหม่ใครมาใหม่
อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวโชว์
อ๋อเดี๋ยวโชว์
พี่ผัดเดาว่าอันนี้
เอาจับจับเลย
ไม่ได้จับ ใหญ่ๆเชื่อหนูใหญ่ๆเชื่อ
จากข้างบนจากข้างบนจากข้าง
พี่
หนู
บนจากข้างบน
แจ๊ดไปจับกับเขาสิ
อ่าจากข้างบนนะครับอ่าจับไว้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ๊ะเชื่อหนูนะ
หลบสิหลบ
พร้อมแล้วครับครับครับพร้อมแล้ว
เออจะจับ
หนึ่ง
สองสาม คุณบูบูครับ คนเรามันจะรวย
เห็นไหมเห็นไหม
คนเรามันจะรวย
ได้เงินแบบไม่รู้ตัวนะคะรับเงินขวัญถุงจาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง เพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะนี่เห็นไหมไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเออ
พูดถือไว้ก่อน
เคยได้อะไรเขามั่งไหมมารายการ
อย่าไปคิดว่าอย่าไปคิดว่าตอนนี้เรามาเอาตังค์เรามาอับอาย มาอับอายอย่างเดียววันนี้
เออลอง
เคยเคยเคยผมเคยได้
ได้ไหมลอง
ผมเคยได้สองสองทีเลยสองสองทุงเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ สองธง
ไอ้สองไอ้เนี่ยไอ้เหลืองเหลืองไอ้สอง
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
อ๋อ สองครั้งสองครั้งอ่ะอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราสิบสองท่านสิบสองราศีค่
ปล่อยมันปล่อยไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงท้ายนะครับผมอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
อ่าเจออาจารย์ลักษณ์เสร็จกลับมาเจอกับพวกเราทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์หน้ากับศึกสิบสองราศีเช็คดวงกับเราที่นี่ที่เดียวแม่นสุดๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เลิกงามยามดีประจำเดือนมีนาคม วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับเป็นวันของเงินจากพระจันทร์ อธิษฐานเอาเงินใส่กระเป๋าทำเรื่องราวชีวิตให้ดีอย่าทะเลาะกับใครวันนี้ต้องจิตใจปลอดโปร่งทำใจให้สบาย หรือไปทำบุญไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกับผมที่วัดไตรสามัคคี ได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป วันที่สองมีนาคม เป็นวันที่ท่านจะได้ร่วมบุญเททองหล่อพระเศียรองค์พระพิฆเนศที่วัดไตรสามัคคีก็ไปทำบุญกันอีกวันหนึ่งนะครับและวันดังกล่าวก็เป็นวันมหามงคลให้ประสบความสำเร็จใครจะเปิดบ้านใครจะขึ้นบ้านใหม่เปิดกิจการร้านค้าโดยเฉพาะเรื่องของสวยของงามและธุรกิจบริการวันที่สองมีนาคมจะเป็นฤกษ์มหามงคลให้ประสบความสำเร็จตลอดทั้งวันครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าเก้านาทีเป็นต้นไป วันที่สี่มีนาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาที ถือว่าเป็นภูมิปาโลฤกษ์ฤกษ์แห่งความมั่นคงฤกษ์แห่งแผ่นดินเพราะฉะนั้นนี่คือฤกษ์ที่ใครก็ตามทีที่ปรารถนาความมั่นคง การแต่งงาน จดทะเบียนสมรส ซื้อบ้าน ออกรถ แสดงถึงความมั่นคงในการมีทรัพย์สินนี่คือฤกษ์งามยามดีประจำเดือนมีนาคมนี้ครับ ให้ใช้ดวงฤกษ์ด้วยสติด้วยปัญญาแล้วใช้หลักอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอย่างอมืองอเท้าจะได้เป็นมหามงคลนำไปสู่ความสำเร็จ ให้สมหวังสมปรารถนาให้สมหวังในทุกประการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ
โพลิพัทจัดให้